สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องนนทรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูคลองช่องนนทรีกันนะ อันนี้ก็คือมาจาก บี อาร์ ที แล้วก็ บี ที เอส อะค่ะนี่ตรงนี้ก็จะเป็น บี ที เอส เนาะตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน คลองช่องนนทรีนะ ข้างล่างคือแบบรถติดมากเลยนะ เราไปเดินกันก่อน คนดูวิว คือท้องฟ้าสวยมากวันนี้อุ้ยนี่ บี ที เอส ช่องนนทรีนะคะไปแล้ว ไปไหนไหม เนาะ ไป ไป ช่วงนี้ก็จะมีเครื่องบินบิน เอ่อในกรุงเทพนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นเครื่องบินปะ ในกล้องน่าจะไม่เห็นไปละ เดี๋ยวไปเดินก่อน สวยมาก อากาศดีมากทุกคน ไป วิวคือแบบดีเวอร์ ทางเดินก็แบบสะอาดมาก ถ้าใครจะมานะคะแนะนำให้มา บี อาร์ ที บี ที เอส ดีกว่านะคะจะแบบว่าสะดวกกว่าเพราะว่าดูข้างล่างทุกคน รถติดหนักมาก มันติดติดหนักจริงๆนะตรงเนี้ย <laughs> คือแบบแค่ตรงนี้มาแยกไฟแดงอะประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะ เดี๋ยวเราไปเดินตรงไหนกันก่อนดีนะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ลมเย็น มีดอกไม้ด้วย นี่เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนี้นะคะ นี่นะ ไปค่ะ ไปกัน หรือเขาก็จะมีที่ให้นั่งพักนี้ด้วยนะ ตรงนี้นั่งได้นะแต่สกปรกนิดนึง คือเขาก็แต่งดอกไม้แบบสวยนะ สวยมากเลย นี่ สวยจริง ทุกคนเราชอบมุมนี้อ่ะ วิวนี้สวย นะ อากาศเย็นสบาย ทุกคนดูน้ำข้างล่าง มันก็จะแบบไม่ได้ใสนะมันก็จะเป็นน้ำคลองอะเนาะแต่มันก็ไม่ได้แบบขุ่นดำหรือน้ำเสียอย่างเงี้ย ไปค่ะเราไปกันต่ออุ้ยดอกไม้นี่สวยมาก คน น้องคือแบบสวยจริงๆ คือแบบไป แล้วก็จะหยุดหยุดเดินเดินนะคะ นี่แล้วก็เดินไปข้างล่างได้อุ้ยเขาเดินได้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเนาะ ทุกคนคือเราก็เดินช้านะแต่ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเวียนหัวหรือเปล่าเราจะแบบ หรือว่าจะช้ากว่านี้ดิ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มา ตอนนี้กี่โมงนะประมาณเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ก็จะเดินไปชิลๆ ทุกคนดูสิรถติดจริงๆนะเนี่ย ชีวิตดีๆที่กรุงเทพ เขาถ่ายมุมไหนกันนะที่แบบสวยๆ นี่ก็จะมีที่ให้นั่งพักแล้วเหมือนอ่ะเขาจะทำแบบว่าโครงการต่อไปถึงแยกตรงนู้นอ่ะ แยกอะไรสักอย่างอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่นะคะ เพราะเมื่อกี้นั่ง บี อาร์ ที มาเนาะ คือแบบ เดินแบบว่าริมคลองอ่ะได้แบบไปไกลมาก นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหินที่นั่งไม่เหมือนเมื่อกี้เห็นมอไซค์ออกตรงนี้ ออกได้ เนาะ เดี๋ยวเราไปเดิน อุ๊ยน่าจะมีแค่นี้นะทุกคน เพราะว่านั้นก็เชื่อมกันไม่ได้แล้วตรงนี้ก็ขึ้น ขึ้นอันนี้ไป ไปดูอีกนิดนึงแล้วกัน เห็นปะเนี่ยระหว่างทางไอ้ช่องเนี่ยริมคลองอ่ะเขาก็จะทำแบบ ทางเดินไปนะแต่เราไม่กล้าไปอ่ะมีคนอยู่ <laughs> น้ำก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครแบบจะมานั่งชิลหลังเลิกงานหรืออะไรเงี้ยคือมาได้นะเราว่าอากาศดี ไม่ร้อนนะคือแบบ ลมแบบพัดมาเรื่อยๆอ่ะ นะขอลงกันอุ๊บ นี่ มุมในเมือง ก็จะเป็นนี่แบบนี้ นะคะ อ่า ไป เดี๋ยวเราเดินกลับกันนะคะ ตอนกลางคืนน่ะน่าจะสวยนะทุกคนเขาน่าจะแบบว่าเปิดไฟอ่ะ น่าจะเปิดเปิดไฟสวยเลยเนาะ อันนี้ขากลับเราจะเดินให้ช้ากว่าเดิมแล้วกันเผื่อว่าคลิปตอนมามันจะเสีย <laughs> กลัวทุกคนเวียนหัว เราว่าเราบางทีแบบเราถ่ายคลิปอะเราว่าเราเดินช้ามากๆแล้วนะแล้วพอเราไปดูอะเอ้ยทำไมมันแบบในกล้องมันเร็ววะอะไรอย่างเงี้ย เนาะ นะคะเขาก็จะกดข้ามแบบนี้เห็นไหมเห็นไฟปะเขาก็จะเดินข้ามได้นะ นี่หรือว่าจะเดินข้ามสะพานลอยแบบนี้ก็ได้ ตรงนั้นเนาะ แล้วก็มานั่ง มีจุดชมวิว ให้คนดูตรงนี้แล้วกัน คนเห็นปะ อันนี้คือแสงแบบแสงมันสวยมากเลยนะ คืออยากเก็บทุกมุมอะ มันสวยจริง ถ้าใครอยากได้แบบวิวแบบนี้ก็มาตอนห้าโมงนะคะ <laughs> มาตอนเวลานี้เลย ไม่ใช่ห้าโมงสิตอนนี้ห้าโมงครึ่งก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งนะ น่าจะได้วิวสวยๆอยู่ เอาเขาเก็บ นี่ทุกคนดูมอไซค์เขาทะลุแบบเนี้ย คือแยกเมื่อกี้ที่เราให้ทุกคนดูใช่ไหมว่ารถมันติดมากเขาก็จะลัดแบบเนี้ยแล้วก็มาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ป่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นทางเดิมกันนะคะ ทุกคนเห็นพี่มอไซค์ปะ นี่เข้าไปละ เขาก็เหมือนแบบว่ารอสัญญาณไอ้อันนั้นอะ คนข้ามอะแล้วเขาก็ข้ามไปเลยเห็นไหม เออ ก็แบบดีเนาะ ไม่ต้องได้วนแบบว่ารถติด เอากรุงเทพมันรถติดจริง ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามีร้านอะไรบ้างเรายังไม่เคยเดินเลยเนาะไปค่ะ Let's go อืมวิวแล้วแบบ ว้าวโอ้วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก นี่ก็คือเขารอข้ามกันนะคะ เข้าไปก่อนแล้วกันไปอ่านี่อากาศเย็นสบาย เดินก็แบบไม่ร้อนมาก ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อกี้เราลงจากทางโน้น อันนี้เราลองขึ้นบันไดบ้าง ขึ้นบันไดก่อนโอ้เฮ้ย มุมนี้ก็สวยนะ มุมนี้ก็สวยนะทุกคน เราจะเก็บทุกมุมเลย <laughs> ไปจ้ะนี่มันก็จะนั่งเป็นแบบนี้ บี ที เอส ไปแล้ว คนเห็น บี ที เอส ไหมนั่นเฮ้ยนั่นร้านผลไม้เหรอ น่ากินมากเลยอ่ะ คนเห็นไหม อันนี้คือซอยอะไรอ่ะ นราธิวาสห้าไหม ถ้าเราดูไม่ผิด เรามองไม่ค่อยเห็นคนก็มาเดินเยอะอยู่นะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น B บี อาร์ ที นะคะ ช่องนนทรีเนาะ อันนี้เป็นจุดขึ้น เออ เหมือนเป็นจุดเริ่มก็เริ่มต้นมั้ง ถ้าสุดท้ายน่าจะเป็นตรงไอ้ราชพฤกษ์นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็รอรถออกเนาะ ตอนนี้คืออากาศดีมาก เราไม่อยากไปไหนเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เขาก็จะแบบว่านั่งกันอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวเราไปขึ้น บี ที เอส กันต่อจ้า เราจะกลับแล้ว วิวสวยมาก ตรงนี้ก็คือมา บี อาร์ ที นะคะ เมื่อกี้เห็นมี บี อาร์ ที จอดคันหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแต้มจะไปต่ออีกที่หนึ่งเนาะ เจอกันในคลิปถัดไป ว่าจะพาทุกคนไปที่ไหน นี่ทุกคนให้ดูวิวกรุงเทพ เนาะ จะเก็บกล้องก่อนแล้วก็เดินทางต่อ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแบบเลิกงานอะคนมันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะออกเอาตรงนี้นะคะ ตรงที่น้องเข้ามาเนาะ แล้วก็เดินตรงไปแล้วก็ไปขึ้น บี ที เอส อ่า ช่องนนทรีเนาะ ถ้าจำไม่ผิด จำสถานีไม่ค่อยได้เลย เออ โอเค ไปแล้วค่ะ ฝากทุกคนไว้ดูรถติด